กฟผ.โครงการนำร่องการพัฒนาสมาร์ทกริดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดพิธีวางศิลาฤกษ์ระบบผลิตไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โครงการนำร่องการพัฒนาสมาร์ทกริดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้จัดพิธีวางศิลาฤกษ์ระบบผลิตไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์ ณ โครงการนำร่องการพัฒนาสมาร์ทกริดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน บ้านผาบ่องเหนือ หมู่ สิบสอง ตำบลผาบ่อง อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยได้รับเกียรติจากนายประเสริฐจิตพลีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธี นายชัดชัยมาวงศ์ ผู้ช่วยผู้ว่าการวิศวกรรม และก่อสร้างโรงไฟฟ้า สายงานรองผู้ว่าการพัฒนาโรงไฟฟ้า และพลังงานหมุนเวียน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.กล่าวรายงาน
เกิดไว้กับท่าน
โดยมีนายพงษ์พิระชูชื่น
ในภพใดชาติใดวันใดก็ที
นายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน นายอมรศรีตระกูล กำนันตำบลผาบ่อง และนายอภิชาติปัญญามูลวงศา
นโยบายที่ว่า
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่อง
เราจะต้องใช้พลังงานสะอาดพลังงานแสงอาทิตย์
หัวหน้าส่วนราชการพร้อมแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมในพิธีครับ
สถานที่แห่งนี้ โปรดเมตตาลูกหลานด้วย
งานพัฒนาโครงการนำร่องการพัฒนาสมาร์ทกริดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ถือเป็นการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง Smart Energy และยุทธศาสตร์ที่ สอง Smart System ของแผนแม่บทการพัฒนาระบบโครงข่ายสมาร์ทกริดของประเทศไทย ซึ่งได้เลือกจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นพื้นที่นำร่อง เนื่องจากมีภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อน และรายล้อมไปด้วยป่าต้นน้ำ
ไทย ยุทธณรงค์ รองกรรมการผู้จัดการกลุ่มธุรกิจพลังงานบริษัทนิปปอนไทยวิศวกรรมจำกัด
ทางพื้นที่ป่าอนุรักษ์ป่าสงวนอุทยานแห่งชาติไม่สามารถก่อสร้างเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงได้ ทำให้จังหวัดแม่ฮ่องสอนเกิดปัญหาไฟตกไฟดับบ่อยครั้ง โดยยุทธศาสตร์ทั้งสองข้อมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาระบบไฟฟ้าในเขตอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน พึ่งพาพลังงานหมุนเวียน ซึ่งเป็นพลังงานสะอาดในพื้นที่หลัก ด้วยการติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์ ขนาดกำลังผลิต สาม เมกะวัตต์ พร้อมทั้งแบตเตอรี่กักเก็บพลังงาน ขนาดกำลังผลิต สี่ เมกะวัตต์ บนพื้นที่ขนาด สามสิบสี่ ไร่ เพื่อเป็นพลังงานไฟฟ้าสำรอง
เชิญท่านบริหารที่
ให้สามารถจ่ายไฟฟ้าได้ทันทีเมื่อเกิดไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับ
ธนรงค์ รองกรรมการผู้จัดการกลุ่มธุรกิจพลังงานบริษัท
ระบบสมาร์ทกริด จะทำงานเชื่อมโยงโรงไฟฟ้าทุกแห่ง
นิปปอนไทยวิศวกรรมจำกัด
ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ผ่านระบบควบคุมไมโครกริด Microgrid Control Center System ที่ช่วยบริหารจัดการการผลิตไฟฟ้า และการใช้ไฟฟ้าภายในระบบให้สมดุล มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยกฟผ.วางเป้าให้โครงการเป็นสถานที่สำรองสำหรับศึกษาเรียนรู้วิจัย และพัฒนาร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก่อนขยายระบบสมาร์ทกริดไปยังพื้นที่ต่างๆในประเทศที่มีปัญหาด้านพลังงานไฟฟ้า เพื่อให้ประเทศไทย
กำนันตำบลผาบ่องนะครับ
เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีสมาร์ทกริด
ท่าน
และการประยุกต์ใช้งาน
ตอนสิบสองนะครับ
ในระดับภูมิภาคอาเซียนต่อไป
หัวหน้าโครงการสมัคร
ขยับขยับมาอีกนิดนึงครับพี่บอยครับขยับเข้ามา
เดี๋ยวอีกหนึ่งช็อตนะครับเรียนเชิญผู้บริหาร